สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงระบบจัดการตลอนะฮะซึ่งเรามี ระบบตรวจเช็คค่าใช้จ่ายก่อนที่จะต่อภาษีสำหรับประชาชน ลักษณะการทำงาน ส่วนที่หนึ่งจะเป็นการบันทึกข้อมูล ก็ จะทำพร้อมกับออกใบเสร็จก็เป็นส่วนที่ผู้ใช้เข้าใจง่ายสุด เพราะว่าเขาทำอยู่ทุกวันเขาเขียนใบเสร็จทุกวัน ก็ ผู้ใช้ส่วนใหญ่จะให้ความสำคัญตรงจุดนี้ ส่วนที่สองจะเป็นส่วนแก้ไขข้อมูล ออกใบเสร็จผิดเราก็จะ เข้าไปแก้ไขข้อมูล โดยไปที่ตรงรายงานใบเสร็จกดตรงดินสอแก้ไขข้อมูลแล้วก็กดบันทึก สั่งพิมพ์ เราก็สามารถที่จะ แก้ไขส่วนที่เป็น ส่วนชำระเงินตรงนี้เลยว่าสถานะชำระเงินเป็นโอนค้างจ่ายหรือว่า เป็น จ่ายบางส่วน ส่วนที่สามจะเป็นส่วนตรวจสอบความถูกต้องนะฮะหลังจากที่ เราลงบันทึกข้อมูลเสร็จในแต่ละวันเราก็จะตรวจสอบ เงินสด ของแต่ละวันตรงที่หน้าแดชบอร์ดได้ว่า มียอด ค้างจ่ายยอดโอน หรือยอดเงินถูกต้องหรือไม่ และยังสามารถที่จะตรวจสอบเป็นรายเดือนได้ ควรที่จะมีการตรวจสอบภาษีที่จ่ายกรมขนส่งถ้ากรณีที่วันนั้นมีการไปจ่ายภาษี ส่วน เงินสดรายวันเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดที่เราจะต้องลงบันทึกแล้วก็ตรวจสอบความถูกต้อง แล้วก็ส่วนที่เป็นส่งออก Excel อันนี้ก็สำหรับ คนที่ใช้ Excel อยู่แล้วก็ แนะนำลองส่งออก Excel แล้วก็ลองมาตรวจสอบดูถึงความถูกต้อง จะได้เข้าใจโปรแกรมมากขึ้น เงินสดรายวันตรงนี้เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดนะแล้วใช้น้อยที่สุดก็เลยเอามาเน้นย้ำเพื่อที่จะ ทำให้เราตรวจสอบการทำงานของเราครับ ตามที่ได้คุยกับทาง เบสคาแคร์ที่แวะมาเยี่ยมนะแล้วก็ได้คุยกับตลอศรีพัฒนาภูเขียว แล้วก็พีเซอร์วิสโคราชนะฮะ ก็ พอจะเจอปัญหาและสรุปออกมาได้เป็นตามต่อไปนี้นะฮะคือตรงหน้าแดชบอร์ดนี่ ตรงสรุปรายวันเนี่ยใช้ตรวจสอบเงินรายวันนะฮะว่ายอดเงินในแต่ละวันนี้ตรงหรือไม่ ส่วนรายเดือนเนี่ยเพื่อที่จะดูว่าในเดือนนั้นเนี่ยเราไม่ได้แค่เข้ามาดูข้อมูลแต่เราต้อง ติ๊กดูข้อมูลว่าอย่างเช่นรถตยหนึ่งสองสามอย่างเงี้ยมีการออกเป็นบริษัทกลางหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็มาตรวจสอบถ้าเราติ๊กบริษัทกลางแล้วยังมี มีจำนวนรถขึ้นมาเนี่ยก็แสดงว่า รถรอยหนึ่งสองสามเนี่ยเขาไปเลือก บริษัทกลาง อันนี้ก็ใช้ตรวจสอบส่วนสรุปแต่ละวันอันนี้ก็เพื่อที่จะดูว่า ในสัปดาห์นี้อย่างของผมนี่เดือนสิงหาต้นเดือนเนี่ย มันถูกต้องไหมจำนวนรถที่มาใช้บริการ เราก็ถ้าข้อมูลไม่เยอะอย่างเงี้ยเราก็จะเป็นเรื่องการเรียงข้อมูลก็ก็ไม่ได้จำเป็นนะ ส่วนเรื่องออกใบเสร็จ ออกใบเสร็จนี่ก็มีหลายส่วนส่วนนี้ก็พูดไปบ่อยนะฮะก็คือตรงค้นหาข้อมูลอันนี้คือ บางที่ก็ยังพยายามใส่ครบทั้งสามอันจริงๆใส่อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือใส่บางตัวนะเพื่อกดค้นหาข้อมูล อันต่อมาก็คือรถรอยหนึ่งนะ กลุ่มที่เป็นรถรอยหนึ่งนี่มันมีบุคคลทั่วไปนิติบุคคลนะแล้วก็เป็นรถไฟฟ้าหรือรถ อี วี อ่าหรือ ซี เอ็น จี บางทีรถกลุ่มนี้มาแล้วไม่ไม่ได้กดเลือกพวกนี้นะ ก็มองว่าภาษีมันไม่ถูกต้องเพราะว่า ต้องทำความเข้าใจว่าเขาเป็นรถบุคคลทั่วไปหรือนิติบุคคลนะ แล้วจดเป็นรถปกติ หรือว่าเป็นรถไฟฟ้าหรือเป็น ซี เอ็น จี สลับเบนซิน แล้วก็ให้มาเลือกคำนวณ เลือกคำนวณแล้วก็ดู ค่าภาษีกับเงินเพิ่มว่าคำนวณถูกต้องหรือเปล่า แล้วก็มีหลายตลอนะก็อย่างยกตัวอย่างเช่น ศรีพัฒนาครับ ถ้าลูกค้าเขาซื้อ สมุนไพรอย่างเงี้ยนะฮะเขาขายสมุนไพร หรือว่าซื้อแว่นตาก็เพิ่มที่นี่ได้นะแต่ถ้าไม่ได้ออกใบเสร็จก็ให้ไปเพิ่มที่ เงินสดรายวันนะ แต่ถ้าจะออกใบเสร็จ สินค้าตัวอื่นที่นอกจากภาษี ที่จะเพิ่มเข้าไปในรายการตรงนี้นะ ก็คีย์เข้าไปได้เลยว่า ลูกค้า ซื้อแว่นตาแล้วก็ใส่จำนวนเงินเข้าไปในนี้นะ หนึ่งร้อยบาทอย่างนี้นะฮะแล้วเราก็กดเซฟ หรือไม่ก็ลูกลูกค้าคือมาต่อภาษีแล้วก็มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอย่างศรีพัฒนาเขาก็บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ก็เพิ่มตรงนี้ฮะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตัวนี้ก็ ก็ใส่เข้าไปตรงนี้ได้เลยนะฮะแล้วก็กดเซฟตรงนี้ครับ อ่าอย่างเบสนะฮะเขาก็มีขายน้ำมันเครื่องกับเปลี่ยนยางหรือว่าซื้อยางตัวนี้ก็เพิ่มเข้าไปได้เหมือนกัน อ่าแล้วก็ใส่รายละเอียดเข้าไปอย่างนี้นะครับอ่าถ้าเราจะลบออกเราก็กดตรงนี้ลบออกได้ อย่างนี้นะฮะก็ อันนี้คือส่วนที่เป็น ตรงที่ออกใบเสร็จนะฮะส่วนภาษีที่จ่ายกรมขนส่ง เป็นการตรวจสอบว่า ใบเสร็จที่เราออกไปเนี่ย ถูกต้องกับที่กรมขนส่งหรือเปล่าเราต้องเก็บลูกค้าเพิ่มหรือต้องคืนเงินลูกค้าตรงนี้ถ้าเราจะอัปเดตพร้อมกันนะฮะก็ หลังจากรายการที่เราเลือก ไว้แล้วก็เรามากดเพิ่มตรงรายการที่ยังไม่ได้ต่อตรงนี้ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาเลือกตรง ที่ยังไม่ต่อไว้แล้วเราก็มากดแก้ไขพร้อมกันก็มีหลายตลอที่ อธิบายแล้วไม่เข้าใจแล้วมากดพร้อมกันมันก็จะอัปเดตไปเลยครับ ก็ทำให้การแก้ไขทีหลังมีความ มีความยุ่งยากนะฮะเพราะฉะนั้นอยากให้ทำความเข้าใจก่อน ส่วนเงินสดรายวันเนี่ย หลายที่มากซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดที่เขาไม่ยอมใช้เพราะเขาคุ้นกับการใช้ Excel อ่าซึ่งรูปแบบ Excel เนี่ย บางที ยังไม่ได้วาง ทำรูปแบบในการตรวจสอบ ที่ที่ครอบคลุม มันเป็นแค่เราเข้าใจมันความครอบคลุมมันก็จะน้อยกว่าตัวนี้เพราะว่าเดิมเราก็ทำเป็น Excel มาก่อนเราก็พอจะเข้าใจนะ อพอมาได้ทำตัวนี้แรกๆอาจจะไม่คุ้น แต่หลังจากทำไปสักพักหนึ่งเราคุ้นแล้วเนี่ยเราจะรู้ว่าตัวนี้มันครอบคลุม กว่าตัว Excel เยอะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย หลายเจ้าก็จะให้เหตุผลว่าฉันเก็บเงินเองไม่เป็นไรหรอกอะไรเงี้ยซึ่งการทำลักษณะนั้นเนี่ยทำให้ไม่มีระบบที่จะเข้ามาตรวจสอบการทำงานของเราเองทำให้เราไม่เห็นข้อ บกพร่องของการทำงานของเรา ส่วนรายการเพิ่มเติมที่มันไม่มีในนี้นะก็ให้มาเลือกที่อื่นๆแล้วเราก็คีย์ข้อมูลเข้าไป เจ๊เก็บเงินลูกค้ามาเกินอย่างนี้นะฮะ ห้าร้อยบาทก็บอกเนี่ยนะก็กดเพิ่มลักษณะนี้อันนี้คือตรงรายการที่ไม่มีในใบเสร็จ หรือบางทีลูกค้าไม่รับเงินทอนอะไรเงี้ย ก็ให้มาใส่รายการตรงนี้ หรือบางอัน ขายแว่นตาที่ไม่ได้ออกใบเสร็จ ก็ตรงนี้นะก็มาขายแว่นตา สองร้อยบาทอย่างนี้นะที่ไม่ได้ออกมาเสร็จ ก็ก็มามาเพิ่มตรงรายการตรงนี้แล้วตรงนี้ต้องดูด้วยว่าไอ้ขายแว่นตามันเป็นรายรับเป็นรายจ่ายตรงนี้นะฮะก็ให้ติ๊กรายรับรายจ่าย บางตลอก็ ไม่ได้ไม่ได้แยกชนิดของเงินนะว่าเงินแบงค์พันแบงค์ห้าร้อยอะไรเงี้ยอยากใส่จำนวนเงินเข้าไปเลยก็ก็เลือกตรงนี้แล้วก็ใส่จำนวนเงินที่นับได้เข้าไปเลยว่า เท่าไหร่นะฮะสมมุติว่า ห้าหมื่น อย่างนี้นะฮะ ก็กดเพิ่มตรงนี้เข้าไป มันก็จะใส่จำนวนเงินเข้าไปเพื่อที่จะอย่างน้อยๆเนี่ย ดีกว่าไม่ได้ใส่เลยนะฮะ ถ้าเราจะกดเพิ่มเราก็กดเพิ่มที่นี่ได้นะ หรือว่าจะกดลดสมมติแบงค์พันเราจะกดลดลงไปเราก็กดลดลงไปเราจะได้สะดวกถ้าเราอยากจะปรับเพิ่มลดนะ หลายๆที่บางทีไม่พยายามลองใช้ ไม่ได้ทำความเข้าใจนะแล้วก็ไม่ใช้เลยก็ทำให้โปรแกรมก็ไม่อำนวยความสะดวกเท่าที่ควรนะ ส่วนเงินสด ย้อนหลังเนี่ยคือเราต้องลงข้อมูลให้แต่ละวันให้มันครบให้มันถูกต้องก่อน เราถึงค่อยมาดูว่ามัน ผิดปกติไปหรือว่าเราทำอะไรผิดพลาดไป ส่วนรายงานใบเสร็จรายงานใบเสร็จนี่ จะเป็นส่วนสำคัญในการที่จะหลังจากที่เราออกใบเสร็จมาแล้วเราเรียกมาแก้ไข ซึ่งถ้าข้ามวันไปแล้วเราก็จะไม่ให้แก้ไขเพื่อที่จะ ป้องกันเรื่องการทุจริตนะฮะแต่เราก็สามารถที่เข้าไปดูได้รายงานใบเสร็จนี้ก็ให้แก้ไขในแต่ละวันเรียกเข้ามาแก้ไขว่าอะไรมันถูกมันผิดจะได้ไม่ต้องไปคีย์ใหม่ ด้านบนมีหลายที่ก็ยังไม่ไม่เคยได้ลองใช้ส่วนที่เป็นส่งออก Excel นะหรือว่าอยากจะสำรองข้อมูลมาไว้ก็ กดสำรองข้อมูลไปที่ Excel เพื่อที่จะเก็บไว้ในเครื่องเรา ตัวส่ง Excel นี้ก็ เราใช้ตรวจสอบแต่ละวันหรือว่าแต่ละสัปดาห์แต่ละช่วงหรือแต่ละเดือนได้หรือทั้งปีก็ได้ เนี่ยเราก็แนะนำให้ตรวจสอบ สิบห้าวันตรวจสอบทีหรือเดือนนึงตรวจสอบทีนึง ก็จะทำให้เข้าใจโปรแกรมมากขึ้น เพิ่มเติมนะฮะส่วนที่เป็นออกใบเสร็จตรงนี้นะฮะ ก็มีหลายตลอที่พยายามที่จะถ่ายเอกสารเก็บสำเนารถเยอะมากเลย ทำให้ต้องเสียกระดาษเสียหมึกนะก็มีตรงอัปโหลดสำเนารถตรงนี้ ตรงนี้นะมีการสำเนาเราก็จะสามารถที่จะอัปโหลดสำเนารถไปเก็บได้นะโดยที่เราไม่ต้องไปถ่ายเอกสารไว้แล้วก็เรียกมาพิมพ์ได้